พี่ชาร์ปโซเชียลวอท ไม่ได้ลงชกโกหกนี่หว่านู่นนี่นั่นไม่ได้ไปชก สวัสดีครับผมอยู่กับผม ChappieChannel นะครับและวันนี้นะครับผมสดสดร้อนๆเลยกับการประกาศคู่ชก Idol Fight Thailand Season สอง นะครับและคู่ชกจะมีใครบ้างและทำไม ผมถึงไม่ได้ชกจะมาตอบคำถามภายในวันนี้นะครับผมก่อนอื่นกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผมและตอนนี้ครับผม เราไปดูตัวอย่างการประกาศคู่ชกกันก่อนดีกว่าครับสำหรับ Idol Fight Season สอง พร้อมกับ React ไปพร้อมๆกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาแล้วอ่า อู้ นี่คือภาพบรรยากาศของครั้งที่แล้วนะครับ มาแล้ว Idol Fight Season 2 โฆษณากันด้วย
IDOL Fight Season สองกำลังจะกลับมาต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ่สี่
อาโอ้โหแต่ละคน
กระผมเบลขอบสนามโฆษกประจำเวที Idol Fight วันนี้จะขอมาประกาศคู่ชกที่จะเกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นกันนะครับ
เบลเหมือนเดิมนะครับผม วู้
เริ่มจากคู่แรกรุ่น catchweight เจ็ดสิบเอ็ดกิโลกรัมเอ็มเปงซี่ปะทะสตาวินหน้าทองเพชรเดอะรีแมตช์
คู่แรกคู่แรก เฮ้ ย คู่นี้เป็นนัดล้างตาเว้ยระหว่าง พี่เอ็มเพงซีกับสตาร์วินนะครับซุงสตาร์วินนะอู้น่าสนใจน่าสนใจคู่แรกเปิดมาก็น่าน่าสนใจเลยครับสำหรับนัดล้างตานะครับผมอู้
คู่ที่สองรุ่นไลท์เฮฟวีเวท
คู่ที่สอง
เจ็ดสิบเก้าจุดสาม กิโลกรัม เอฟ พงพิทักษ์ปะทะเมเซอร์เกมเมอร์
อ่ะ พี่เอฟพงพิทักษ์กับมาสเตอร์เจอาจารย์เจนั่นเองนะครับผมโอ้โห คู่นี้โคตรน่าดูครับเพราะว่าอาจารย์เจเนี่ยแกเป็นสายกีฬาแบบเล่นบาสเตะบอลเฮ้ยแกเก่งมากนะครับแกเป็นสายแบบพูดง่ายๆว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สายสปอร์ตอะสายแบบไม่ใช่อีสปอร์ตนะแกเล่นเกมเก่งอยู่แล้วนะครับแต่คือสายสปอร์ตอะสายสปอร์ตแบบกีฬามากๆนะครับสำหรับมาสเตอร์เกมเมอร์นะครับหรืออาจารย์เจและพี่เอฟพงพิทักษ์เนี่ยก็น่าสนใจเพราะว่าเวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาจริงจังครับผม เอออันนี้อันนี้คู่นี้น่าสนใจมากคู่นี้ อ่ะ
คู่ที่สามรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท หกสิบเก้าจุดแปดห้า
คู่ที่สาม
กิโลกรัมลอร์ดออนเดอะร็อกปะทะแบงค์พี
รอด on the Rock ครับผมเรารู้จักเขาดีจากผู้บ่าวไทยบ้านนะครับเรารู้จักเขาดีเลยสำหรับผู้บ่าวไทยบ้านเลยลอด on the Rock หรือว่าด้งเด้งนั่นเองและแบงค์ปีครับเขาชื่อแบงค์ปีนะครับ นั่นคือแบงค์ที่เราจะคุ้นหน้าค่าตาเขาดีจากช่องของเก๋ไก่สไลเดอร์นั่นเองครับผม เออนั่นแหละช่องเก๋ไก่สไลเดอร์นะครับสำหรับแบงค์ปีนะครับอู้แล้วแบบเฮ้ยหน่วยก้านหน่วยก้านไม่เบานะสำหรับแบงค์ปีเนี่ยแบบหนาๆแน่นๆมาเลยนะครับผมถ้าดูจากช่องเก๋ไก่แล้วแบบมีแรงเยอะดูดูในคลิปจากช่องเก๋ไก่มีแรงเยอะแต่จะรอดเนี่ยจะรอด on the rock เนี่ยเอ้ยก็ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาคนอีสานมันมีพลังอ่ะไปดูคู่ต่อไป
คู่ที่สี่รุ่นไลท์เวท หกสิบเอ็ดจุดสอง กิโลกรัมแฝดสยองชแนลปะทะดม
อ่ะ คู่นี้แฝดสยอง Channel วี เอส ดำดอทดมหรือว่าดมทีมเวิร์กนั่นเองครับ เฮ้ยคู่นี้ก็น่าสนใจไม่น้อยนะครับสำหรับคู่นี้บอกเลยว่าแฝดสยองนี่ก็แสบดมนี่ก็แสบสะท้อนสังคมกันเลยทีเดียวครับ อู้ น่าดูน่าดูอันนี้น่าดูถ้าถ้าผมได้ลงชกนะผมน่าจะชกรุ่นนี้แหละ รุ่นหกสิบเอ็ดกิโล ไป
คู่ที่ห้ารุ่นซูเปอร์ฟลายเวท ห้าสิบสองจุดสอง
โอ้โห
กิโลกรัมเจทีวีปะทะเดอะเวล
น้ำหนักเบามาก The Well กับ เจ ที วี นี่น้ำหนักเบามากเลยนะครับผมห้าสิบสองเองอะ
คู่ที่หกรุ่นซูเปอร์เวลเตอร์เวท หกสิบเก้าจุดแปดห้า กิโลกรัมอาเรนี่ปะทะลาเต้ซี
อ่ะหกสิบ คู่นี้ครับผม เห็นชื่อลาเต้ ซี เอ็น พี ถ้าเราบอกก็คือเต้จากช่องของเกไก่นั่นเอง มาหมดเลยนะทั้งเต้ทั้งแบงค์ทั้งซุงนะครับแก๊งเขาเลยอะแก๊งแก๊งมอเตอร์ไซค์เขาเลยแหละ เออ และที่สำคัญนะที่สำคัญพอเขาลงสามคนใช่ไหมเขาสามารถเป็นลงนวมด้วยกันบ่อยเขาสามคนเนี่ยคือแบบนัดกันซ้อมอ่ะมีเพื่อนไปซ้อมมันสนุกนะครับผม อ่ะ
เอ็นพี
คู่ต่อไป
คู่ที่เจ็ดรุ่นมิดเดิลเวท เจ็ดสิบสองจุดหกกิโลกรัมอูจุนไฮเอ็นปะทะ
โอ้ เจ็ดสิบสองจุด
อาร์ พี จี
โอ้คู่นี้พูดเลยว่าคู่ที่โคตรหล่อครับเป็นคู่ที่ หล่อมากๆนะครับแต่เรื่องฝีมือเนี่ย บอกเลยว่าอูจุนเนี่ยฟิตปืน อาร์ พี จี เนี่ยก็แสบไม่ใช่เล่นครับผมอูจุนเนี่ยสายสายออกกำลังกายสายฟิตเนสเลย แต่ปืน อาร์ พี จี ก็ไม่ธรรมดานะอันนี้สายแบบโอ้ย สายแบบทรหดอดทนสายแบบสายถึกที่สำคัญทั้งคู่หล่อมากคิดดูว่าแฟนคลับ จะมาดูขนาดไหนนะครับสำหรับคู่นี้น่าสนใจสุด
คู่ที่แปดรุ่นเฮฟวีเวทยักษ์ชนยักษ์บอดี้ฮีโร่ปะทะนักกล้ามหมื่นแค่
ๆคู่ที่แปด เชดเคคู่นี้เฮฟวีเวทและที่สำคัญครับตอนที่ผมลดน้ำหนักนะผมดูช่องพี่แกบ่อยมากสำหรับพี่บอดี้ฮีโร่นะครับ เออตอนที่ผมเล่นฟิตเนสอ่ะแล้วผมแบบดูช่องแกบ่อยมากแก มีวินัยมีแท็กติกการออกกำลังกาย เป็นนักกล้ามแบบโอ้โห คู่นี้บอกเลยว่าใส่กันกระจายแน่นอนและนักกล้ามหมื่นแคล โอ้โหคิดดูดิ คิดดูดิเราเห็นแบบสายฟิตเนสมาใส่กันต่อยกันปกติสายฟิตเนสก็จะยกมีแรงเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่นี่เขาจะมาต่อยกันบนสังเวียนครับผม โอ้บอกเลยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ อ่ะลองไปดู
ใครจะเป็นผู้ชนะใน Idol Fight Season สอง นี้โปรดติดตามต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สนุกแน่
อ่าไอดอลไฟไอดอลไฟ แล้วก็มาถึงไม่มีผม ทำไมผมไม่ได้ชกนะครับ ก็มีคนถามมามากมายนะครับว่าทำไมพี่ชาร์ป Social Watch ไม่ได้ลงชก Social Watch แบบโกหกนี่หว่านู่นนี่นั่นคือผมสมัครไปแล้วนะครับ ผมจะบอกเลยว่าผมสมัครไปแล้วนะครับ แต่ก็คือที่ไม่ได้ลง Idol Fight เนี่ย เพราะว่าน่าจะแบบเกี่ยวหรือเปล่าว่าอาจจะนะ พี่คิดนะ อาจจะไม่มีคู่ชกหรือว่าเป็นไปได้ไหมว่าเราดังไม่พอ <laughs> แต่จริงๆแล้วมันอยู่ในเกณฑ์นะ เริ่มต้นที่ หนึ่งแสน Subscribe อาจจะเป็นเพราะเราอาจจะไม่มีคู่ชกก็ได้ครับ ก็อดชกนะจริงๆผมอยากชกมากจริงๆ พูดเลยจริงๆ ซีซั่นนี้ผมอยากชกมากๆ แต่ถ้าว่านั่นแหละครับ ก็ไม่ได้ชกก็ขอโทษนะครับ ขอโทษ ขอโทษที่ทุกคนที่อยากดูแล้วก็หวังไว้ว่าอยากเห็นพี่ชกนะครับ พี่ขอโทษจริงๆ พี่พี่สมัครไปแล้ว ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ตรงตามกฎกติกาเขาหรือเปล่า หรือว่าไม่มีคู่ชกหรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับ นะ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น ก็อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งครับ ก็น่าจะรู้ว่าที่พี่ไม่ได้ชกเนี่ย อาจจะเป็นเพราะอะไรก็ได้ ก็คือพูดง่ายๆพี่ไม่ได้ใช้เส้น เออ ถ้าแบบสมมุติถ้าพี่แบบได้เข้าไปชกใช่ไหมอาจจะคนคิดว่า เฮ้ยมันใช้เส้นรู้จักเนตอะไรอย่างนี้ก็อาจจะถูกครหาได้นะครับผม โอเค ครั้งนี้ไม่ได้ชกไม่เป็นไรครั้งหน้านะครับผมอ่ะพี่จะลงสำหรับพี่อยากจะชกกับใครนั่นเลยจริงๆจริงๆนะ ถ้าในนี้นะ ในนี้นะ น้ำหนักพี่นะ น่าจะชกกระดม น่าจะชกกระดม แต่ถ้าว่าถ้าพี่ได้ชกกระดมจริงๆนะ น้ำหนักดมเท่าไหร่อ่ะหกสิบเอ็ดกิโลใช่ไหมโอ้โหพี่ต้องลดน้ำหนักเก้ากิโลอ่ะ เพื่อไปชกกับดมอ่ะโอ้โหบอกเลยว่าถ้าลดน้ำหนักเก้ากิโลภายในระยะเวลาสี่เดือนนะ ภายในระยะเวลาสี่เดือนพี่ตายครับผม พี่ตาย ลดสิบโลสี่เดือนเนี่ยตาย <laughs> ก็หรือว่าอาจจะเป็นเพราะโชคช่วยทำให้เราไม่ต้องไปต่อยไม่ต้องไปเจ็บตัวหรือเปล่านะ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยากเห็นพี่ชกนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย